เฮ้ยอย่าดึงลง
จันบานครับ
พยายามเร่งฟันศอก
อาจารย์บานมาเป็นกำลังใจให้น้อง
จับข้อเขาเลย
เป็นไงบ้างวันนี้น้อง
วันนี้เต็มที่แล้วครับพี่
ฮะ อ่าหมดไหมวันนี้
เอาหมดอยู่ครับ
สามยกนี่ดูดูว่าเราโอเคนะบรรยากาศได้
เออ ดูดีนะ
โอเคครับ
เปรียบอยู่
เออสองยกแรกนี่เหมือนกับเป็นพระเอกเลยนะใช่ไหม
เป็นเพราะรูปร่างและแรงปะทะไหมน้อง
อ่าใช่ครับรูปร่างมาก
อืม
ยอมยอมครับวันนี้
อืม
ยอมรับความแพ้ครับ
ครับผม วันนี้วันนี้เราเราคิดว่าเราเราแพ้ลูกอะไรบ้างอ่ะ
ยอม น่าจะแข็งแรงครับ
อ๋อแข็งแรงใช่ไหมลูกอื่นนี่ก็น่าไม่น่าแพ้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อาวุธมวยทรงมวยสามยกดูดูว่าเป็นพระเอกจริง ๆ เลยน้อง
ครับผม
ยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นครับหรือว่าเบียดกันแล้ว
น่าจะโดนปะทะไปปะทะมานะครับ
เสียสีเจอ
ยุบ
ยุบน่าจะยุบมันครับใช่ครับ
โดนเข่าโดนอะไรด้วยนะ
ครับ
อ่ามีโอกาสแก้มือไหมฮะ
ได้ครับแก้มือได้
พิกัดไหน
ร้อยสามห้าสามสี่สามห้า
อ๋อพิกัดนี้ใช่ไหม
สภาพร่างกายเราเป็นไงบ้างครับ
เออ
ก็
ประมาณช่วงหลัง
เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ
อ๋อประมาณนี้นะ
อืม มันเป็นเพราะอะไรครับมันไม่ไม่เต็มร้อยตัวนี้
ก็ยัง ยังไม่เข้าที่
หัวเข่าผมเลยครับ
อืม
ที่ช่วงหยุดหยุดไปก็เจ็บหัวเข่านะครับ
เข้าไหนน้อง
ออกขวาเนี่ยครับช่วงเนี้ย
อ๋อเขานี้ไปไปโดนอะไร
รักษาหัวเข่าอยู่ครับ
ไปโดนอะไรไปโดนอะไรไปโดนอะไรมา
ผ่าตัดหรือว่ารักษา
วิ่งมั่งเราเล่นออกกำลังกายเล่นบอลมั่งครับ
อ๋อ
น่าจะเอ็นเข่าครับ
เอ็นเอ็นเข่าเลย
รักษาตลอดครับเนี่ย
ไปหาหมอมาบ้าง
หาหมอตลอดครับ
เอออย่างนี้อย่างนี้ชกอย่างนี้มันก็มีปัญหาเลยดิ
มันน่าจะหายแล้วครับดูทรงมันมัน
อ๋อ
แต่มันแยงๆอยู่
ใช่ครับมันแบบมันคล้ายๆเอ็นมัน เอ็นมันแบบคล้ายๆเอ็นมันแบบไอ้เนี่ยครับ
เอ็นเอ็นร้อยไหวอะนะ
แล้วเราลงผิดจังหวะมันก็จะเจ็บมา
เอออ๋อจะต้องพักรักษาตัวก่อนไหมหรือยังไง
ซ้อมได้เลยพี่ซ้อมต่อยได้เลย
ซ้อมต่อยได้เลยใช่ไหมอืมอืม
ร่างกายเราตอนนี้ประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
มันเจ็ดสิบแปดสิบครับ
มีโอกาสไหมที่จะกลับมา
อย่างว่าน้องเขาสดแข็งแรงครับ
อืม
เรามันแบบว่า เจ็บเจ็บเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวต่อยอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากเนี้ยไปเราวางอนาคตยังไงบ้างครับประจัญบาน
อย่างว่าครับเรามีรถมีภาระทุกอย่างครับ เราต้องดิ้นรนตัวเองครับ
อืมก็เออ
มันยอมไม่ได้ครับยอม
ต้องต้องสู้ต่อนะ
คิดจะเลิกมันก็เลิกไม่ได้ครับ เลิกเราไม่รู้จะเอาอะไรกินนะเนี่ยทำงานเราก็ทำไม่ได้ครับ
แล้วทุกอย่างมีได้เพราะมวยไทยก็ต้องสู้กัน
ตอนนี้
ใช่ครับพี่
ไป
ตอนนี้ก็ก็คือต้องชกต่อนะ
ใช่ครับพี่
อ่ะ
แล้วอาการบาดเจ็บของหัวเข่าอ่ะมันจะเป็น
เนี่ยแหละครับ ปัญหาตรงนี้ครับ
มีโอกาสที่จะหายแบบหายขาดไหมน้องแจน
หายขาดไหม ผมก็ <laughs> รับกันแล้วมันซ้อมไปเดี๋ยว เดี๋ยวเจ็บ เราต้องหยุดก่อนเวลาเราเจ็บเนี่ย เราก็ต้องหยุดซ้อม หยุดซ้อมแล้วก็ไปหาหมอ หาหมอแบบเราอยู่ชลบุรีไปจันทร์เงี้ยไปสามสี่ร้อยโลเงี้ยเราต้องไปหาถึงนู่นนะ
ก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับพี่มันต้องดิ้นรนเลยนะอายุยี่สิบหกก็
อืมอายุอายุไม่เยอะเยอะนะอายุไม่เยอะ
ผมว่ามันเยอะไม่เยอะนะครับพี่
อายุไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอายุมวยก็พอสมควรเลย
พอสมควรนะพี่
อ่าพยายามมาฝากฝากแฟนมวยหน่อยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
ก็วันนี้ผมเต็มที่แล้วครับขอโทษทุกกำลังใจครับวันนี้ ผมจะทำวันนี้เอามาหน้าให้ดีที่สุดครับ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้น้องนะเป็นกำลังใจให้น้อง
ครับเป็นกำลังใจครับน้องสู้ต่อ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สู้ต่อไป
ไปครับผมสู้ต่อไปครับ